สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหมูอ้วนแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีพี่วิทย์เป็นตากล้องนะคะ พี่วิทย์ไม่ยอมเข้ามา <laughs> โอเค ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก วันนี้ก็ มาขายของอีกแล้วค่ะ มาป้ายยา อันนี้ก็คือเสาวรสนะคะ วันนี้เป็นสินค้าใหม่มาแนะนำเสาวรสเอ่อเป็นพันธุ์ไทนูนะคะ เอ่อไม่ใช่ของพี่จงนะ ของพี่จงจะลูกเล็กกว่าอันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้หนูรับของชาวบ้านแถวนี้มานะคะ ก็ เอ่อแล้วก็อะโวคาโดพันศูนย์สามสี่ด้วยยังไม่หมดนะคะ ยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวหนูก็จะ ชิมเสาวรสก่อนเลยว่ารสชาติเป็นยังไงจะได้อธิบายให้ฟังถูกนะคะ อันนี้จะรสชาติเปรี้ยวกว่าของพี่จงมาหน่อยนึงนะคะ แต่ก็เปรี้ยวหวานเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้เปรี้ยวมาก แต่ก็ไม่ได้ถือว่าหวานมากนะคะ อันนี้ บางคนถ้าแบบ แบบว่าบางคนก็เหมือนว่าเราแต่ละคนกินเปรี้ยวไม่เหมือนกันนะคะ บางคนกินแล้วก็รู้สึกว่าเปรี้ยวมากก็ สามารถ ใส่น้ำตาล ถ้าไม่ใส่น้ำตาลก็ใส่เกลือได้นะคะ วันนี้หนูก็ใส่เกลือนะคะนี่ น้ำลายไหล อืม อร่อยมาก สามารถเอาไปทำน้ำเสาวรสได้นะคะนี่ คั้นใช่ไหมเขาคั้นเมล็ดออกใช่ไหม แล้วก็เอาแต่น้ำเนาะ <laughs> เรากินเอ่อเสาวรสเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมากินอะโวคาโดแล้วกัน อะโวคาโดอันนี้ก็ส่วนใหญ่ที่หนูเจอก็คืออ่า ส่วนใหญ่ที่เจอที่แบบส่งให้ลูกค้าที่ผ่านๆมาก็คืออาจจะแบบมีเน่าบ้างนะคะอันนี้ เน่าตรงขั้วมัน อันนี้มันก็เน่าตรงขั้วแล้วนะคะ แต่ว่าหนูตัดออกแล้วอันนี้ แล้วก็ต้องรอให้แบบลูกพอเราจับแล้วมันนิ่มมันนิ่มนะคะ เราถึงจะกินนะคะ แต่ถ้ามันนิ่มแค่นิดเดียวแบบนิดเดียวมากๆ เราก็อย่าเพิ่งกินนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะนิ่มบนขั้วลงมานะคะ แล้วข้างล่างมันยังแบบนิ่มแค่นิดหน่อยอย่าเพิ่งกินนะคะ ให้มันแบบนิ่มทั้งลูกเลยนะคะ ถึงจะกินนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าเรากินเลยเนี่ย ส่วนส่วนเอ่อตรงนี้ถึงประมาณนี้เรากินได้นะคะ แต่ว่า ส่วนที่แบบว่ายังแบบลูกใหญ่ๆข้างล่างนี้นะคะ มันยังแบบว่าขมๆนะคะ แล้วมันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะคะ เราต้องรอให้มันสุกหมดก่อนเลยนะคะ จิ้มน้ำตาลกินเลย <laughs> อย่างนี้เลย อืม ทั้งอะโวคาโดแล้วก็เสาวรส เอาไปทำได้หลายอย่างนะคะ แล้วแต่ว่าเขาแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรจะ หนูก็รู้แค่ว่าเสาวรสเอาไปทำน้ำได้ อะโวคาโดสามารถไปทำพวกผักสลัดกินได้นะคะอันนี้ ถ้าใครที่จะเอาแบบรวมกล่องนะคะ ก็คืออะโวคาโดสามโล แล้วก็อันนี้สามโล ก็จะตกอยู่ที่ ถ้าแบบแยกกล่องก็คือสี่ร้อยแปดสิบนะคะ แต่ถ้ารวมกล่องก็คือลดลงมายี่สิบบาทนะคะ ก็คือสี่ร้อยหกสิบนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยอันนี้ เราก็จะชั่งเป็นอะโวคาโดก่อนนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย สามโลกับหนึ่งขีดนะคะ เพราะว่ากล่องกล่องหนึ่งขีดแล้วนะคะ แล้วก็อะโวคาโดก็สามโล ก็ตรงนี้ก็น่าจะได้ประมาณ สิบเอ็ดลูก อันนี้สาม สามก็เป็น เก้า สิบ สิบเอ็ดลูกนะคะ ก็จะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ผสมปนกันไปนะคะ ทุกกล่องเลย ก็โอเค ไป เสาวรส เสาวรสของเราก็จะตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย สามโลไหม สามโลหนึ่งขีดนะคะ เพราะว่ากล่องก็หนึ่งขีดเหมือนกัน โอเค ก็อันนี้เลยนะคะ ถ้าจะมี ถ้าบางลูกก็จะเป็นบุ๋มอย่างนี้มันก็ไม่เสียนะคะนี้ แล้วก็ถ้าบางลูกที่บางกล่องที่มันเจอลูกเหี่ยวๆก็ไม่เสียนะคะ มันกินได้นะคะ สมมติเราอยู่ได้นาน แล้วก็มันเป็นแค่เปลือกนอกนะคะ ข้างในก็ยังกินได้ เดี๋ยวหนูผ่าให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าถ้าถ้าลูกค้าบางคนเจอแบบนี้เราตกใจทำไมมีแต่ลูกไม่สวยนะคะ แต่แต่มันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวผ่าให้ดูเลย เฮ้ย น้ำไหล นี่ มันก็จะ อย่างนี้เลยนะคะ กินได้นะคะอันนี้ คลิปนี้ก็อาจจะแบบมาง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือมาเพิ่มเติม คลิปนี้เพิ่มเติมคือเสาวรสเข้ามานะคะ ส่วนอะโวคาโดถ้าใครได้ไปนั้นก็หาผ้าหนาๆมาห่อไว้นะคะ แล้วก็เก็บไว้ รอให้มันนิ่มนะคะ หนูก็ประมาณวันไม่ได้นะคะ ว่าประมาณกี่วันถึงจะได้กินก็ต้องรอต้องจับดูนะคะ ถ้ามันนิ่มแล้วก็คือกินได้นะคะ แต่ต้องให้แบบ นิ่มนิ่มๆก่อนนะคะ ถ้าแบบนิ่มนิดเดียวนี่อย่าเพิ่งกินนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันขมนะคะ แล้วเราก็จะแบบ เอ๊ะ ทำไมพันธุ์นี้มันขมจังเลยอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็ต้องรอให้มันนิ่มๆก่อนนะคะ ถึงจะกินได้ ถึงจะอร่อยนะคะ โอเค ก็ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักมาหาหนูได้เลยนะคะ ใน ไลน์ ส่วนตัวหนูดีกว่านะคะ เพราะว่าในเพจนี้หนูจะไม่ค่อยได้เข้าเพจนะคะ แต่ใน ไลน์ ก็อาจจะเข้านะคะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ ง่ายๆแค่นี้เลย หมูอ้วนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย